ขลาบ,บรีบเช็คด่วนตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังคลืบคลานเข้ามาหาตัวของท่านนั้นกำลังจะถูกหวยววยรับรวยโชว์สำหรับใครที่เกิดในราศีนี้อีกหนึ่งเดือนก่อนจะสิ้นปีตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์ ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งถึง20บใบให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดีให้ตัวของท่านนั้นรีบทำการแก้กรรมตามนี้ด่วนเพื่อเปิดรับโชครับชับที่จะเข้ามาหาตัวของท่านได้เลยครับสวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์ใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ห้ามให้ตัวของท่านนั้นเลื่อนผ่านคลิปนี้อย่างเด็ดขาด พราว่าในคลิปนี้เป็นคำทำนายจากโคราศาสตร์ดังจากทั่วโลกได้ทำนายทายทักเตือนออกมาตรงกันว่าชาวราศีสิงห์ความโชคดีครั้งยิ่งใหญ่กำลังคืบคลานเข้ามาหาดวงของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้วดวงของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนักตัวของท่านมีเกณฑ์ จะได้จับเงินมากถึง220ล้านบาทนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปดวงของท่านนั้นน่าตกใจเป็นอย่างมากโหลาศาสตร์ดังจากทั่วโลกได้ทักเตือนมาเป็นเสียงเดียวกันว่าชาวราศีสิงดวงทางด้านการงานดวงทางด้านการเงินดวงทางด้านโชคลาภและดวงทางด้านความรักของท่านนั้นพุ่งขึ้นแรงมา ดีกันไปหมดทุกอย่างดีขึ้นแบบก้าวก็ดดแบบที่ตัวของท่านนั้นแทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทันดวงของท่านนั้นไม่ว่าจะทำการงานอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่างดีแบบลังเอาไว้ก็ไม่หยุดฉุดเอาไว้ก็ไม่อยู่จะเปลี่ยนจากดวงที่หลายๆให้กลับกลายมาเป็นดวงดีให้ตัวของท่านนั้นได้กลายเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้น ไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ท่านคิดไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ท่านวางเอาไว้ในเมื่อก่อน mm. ก็จะลังลหลมากองอยู่ตรงหน้า mm. ดังที่ตัวของท่านนั้น mm. ปรารถนาทุกปากกาแล้วท่านที่เกิดในลาสีสิ่ง mm. สิ่งที่ไม่คาดคิดกําลังจะเกิดขึ้นชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน mm. เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเ mm. พราะว่า บุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้วเคาะเข็นหมดไปชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวรับชับก้อนใหญ่นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วโชคครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะล่นทับชีวิตถึงข่าวรวยไวจะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี สำหรับท่านใดที่เกิดในราศีสิงห์บอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชครั้งยิ่งใหญ่ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรับย์รวยโชคตั้งแต่นี้ต่อไปชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนักความร่ารวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านการงานไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านการเงินของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนักถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้วบอกเลยว่าตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนักสำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบลูเป็นอันขาดให้ตัวของท่านนั้นทิมพ์คำว่า สาธุมาสามครั้งพร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดวันเกิดมาเพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลละโลกเพื่อให้คนที่เกิดในลาศีสิ่งนั้นให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิตให้ชีวิตมีเงินมีทองเลือกินเลือใช้จากนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้วท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไปสิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมีดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้วบอกได้เลยว่าดวงของท่านในเดือนนี้ เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษาจะมีโชคจะมีลาบก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาจะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐีจะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้งให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับชับแบบไม่ทันตั้งตัวเตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่าเพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านโดยให้ตัวของท่านนั้นตั้งนโมสามจบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุสาธุสาธุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ขออนุภาพแห่งคุณพระพุทธขออนุภาพแห่งคุณพระธรรมขออนุภาพแห่งคุณพระสงฆ์จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดอมสาธุสาธุสาธุนับแต่นี้ต่อไปขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้า จะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศลสร่างแต่กรรมดีสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าดูวยให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากินให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย,ลายมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิน้นให้ตัวของข้าพระเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถช่างคุณงามความดีได้ต่อไปตลอดจนสิ้นอายุไข่นิพพานังปัจจโยโหโตุสาตุด้วยเถืดอชาวาลัคนาราสีสิงห์ทุกท่านครับตามตำราโหราศาสตร์ ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ทำนายดูว่งเกี่ยวกับชาวราศีสิงห์ไว้ว่าตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไปเพราะว่าปีนี้ลาหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ทำให้ตัวของชาวราศีสิงห์นั้นได้พบแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมดดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ นับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปีดวงชีวิตของท่านนั้นจะพลิกผันจากดวงชะตาที่เคยลายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดวงดีจากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมีนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจะได้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวจากเมื่อก่อน เรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเกลืองอยู่บ้างแต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปการเงินของท่านนั้นก็จะดียิง่งทวีคูณมากยิ่งขึ้นจนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้แถมยังแนะนำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ ทรัพย์สินก้อนใหญ่ใหญมหาศาลได้อีกดูไวดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปีไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมดไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายสิ่งใดก็จะมีกำลิกรรมไรหรือว่าจะทำธุรกิจใดๆก็จะประสบความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่าง และดวงของชาวลาสีสิงห์ในเดือนนี้ดวงของท่านนั้นได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐีตกถูกดวงของคนมั่งมีนั่นก็หมายความว่านับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปตัวของท่านนั้นจะมีบุคคลที่มีอำนาจบุคคลที่มีบารมีมากมาช่วยอุปธรภ์ในทุกด้านคนที่เกิดในลาสีสิงห์ดวงในเดือนนี้ถือว่า เป็นดวงเปิดโาาพกชับนั่นก็เป็นพรอว่าดวงดาวได้เคลื่อนย้ายลาหูได้เปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนที่ตัวของท่านนั้นเคยทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จพอตกมาเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะง่ายดังกับวว่ามีเทวดามาช่วยเหลือไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่าจะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้นั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหนสองสามสี่ตัวรวมไปถึงรางวัลที่หนึ่งเงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะได้ดังความปรารถนาโดยที่หลีกเลียงไม่ได้เพราะส่วนใหญ่แล้วท่านที่เกิดในราศีสิงห์ เกิดมามักจะเป็นคนพิเศษกว่าคนทั่วไปใครที่เกิดในราศีนี้ตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบากเพราะว่าใครที่เกิดในราศีสิงห์เป็นคนที่เหล่าเทวดาและถวยเทพทั้งหลายคอยปกปักรักษาตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้จะต้องได้เป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนแต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้น ตัวของท่านนั้นอาจจะลำบากอยู่บ้างแต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปเมื่ออายุข้ามเบญจเพศไปแล้วชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆจะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านไม่ว่าจะทำอะไรตัวของท่านนั้นก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้ความอุปถัมภ์คำชูท่านที่เกิดในราศีสิง บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกันแต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้วตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมดจึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่แต่ว่า ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปเพราะว่าคนที่เกิดในลาศีสิงเป็นคนที่เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ส่งลงมาเกิดเป็นคนที่มีบุญญาธิการมากดังนั้นในคลิปนี้ตัวของอาจารย์จึงได้รวบรวมเอาเคล็ดลับหรือว่าวิธีการแก้กรรม เพื่อสำระล้างกรรมเก่าและเพื่อการเปิดดวงโอลาศาสตร์ท่านเรียกว่าการเบิกบุญเก่าออกมาใช้ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วและได้เห็นว่าได้ผลทันตาเห็นซึ่งตัวของอาจารย์ได้รวบรวมเอาห้าเคล็ดลับถ้าหาว่าใครทำตามห้าเคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้วชีวิตของท่านนั้น นับแต่นี้ต่อไปจากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่คืนก็จะทำให้ดวงของท่านจากที่ดวงหลายก็จะกลับกลายมาเป็นดวงดีจากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมีก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นได้กลับกลายมาเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมเราไปรับฟังผมพร้อมกันเลยครับเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่หนึ่งคือให้ตัวของท่านนั้นทําการขอข้ามาพ่อแม่ดูแลพ่อแม่หรือว่าบิดามารดาของท่านอย่าทําให้พ่อแม่นั้นเสียใจหรือเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาดคอยซื้ออาหารดีๆหรือว่ามันมาดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นจเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่างไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายหรือว่าจะประกอบการงานอะไรก็จะลาบลื่นกันไปหมดทุกอย่างทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่างถึงแม้ในปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นจะจนหรือลำบากมาก ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยขึ้นทันตาเห็นได้คลิปลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สองคือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศินห้าหรือสินแปดให้ตัวของท่านนั้นทำได้ในข้อใดข้อหนึ่งไม่ศินห้าก็สิลแปดไม่สินแปดก็สินห้าให้ตัวของท่านนั้นรักษายาให้ขาดเม็ดแต่ข้อเดียวการแก้กรรมในข้อนี้ จะทําให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดาเป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหนก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษาและคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาคิดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สคือให้ตัวของท่านนั้นมันในการให้ทานไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยเจ้าทานให้แก่พระสงฆ ทานให้แก่คนยากไร้หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆถ้าหา,วากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขายทําอะไรก็จเจริญรุ่งเรืองไปหมดทุกอย่างเงินนั้นจะไหลน้องทองนั้นจะไหลมาหาตัวของท่านโดยที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สคือให้ตัวของท่านนั้นมั่นในการนั่งสมาธิภาวนาอย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่าหนาทียิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขาดสนเงินนั้นจะไหลน้องทองนั้นจะไหลมาเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะลงมาปลกปักรักษาไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภยัยเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อทีห5คือให้ตัวของท่านนั้นมันในการไหว้พระสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นส่วนมนต์เช้าหรือว่าส่วนมนต์เย็นให้ตัวของท่านนั้นมันทำยาให้ขาดเคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนา จะเป็นที่เคารพของเราเทวดามารพรมและหมูสัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้และทั่วสากลลโลกชาวลัคนาราสีสิงทุกท่านครับถ้าหากว่าใครที่สามารถทำห้าข้อนี้ได้ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอนถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะโจรหรือลำบากมากแต่ถ้าหากว่า ตัวของท่านนั้นได้ทําตามห้าโคดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้วตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยลายลายก็จะกลับกลายมาเป็นดีจากที่ชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมีก็จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดคาดฝันนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ขอไวยพรให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขและสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้นเงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนหนก็ขอให้ลังลายมาเทมาถทวดาทุกชั้นฟ้า จงลงมาปกป้องคุ้มครองไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภยัยมูมานไม่ว่าจะอยู่นรกคุมไหนก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถือนอุมสาธุอุมสาธุอุ้มสาธุ